อาการแบบไหนใช้กดไหลย้อนมาลองเช็คสัญญาณที่บ่งบอกถึงอาการของโรคกดไหลย้อนไปพร้อมๆกันกับเฮลิปนะคะ คนที่เป็นกดไหลย้อนมักจะพบอาการแสบร้อนกลางอกโดยเฉพาะเวลาที่ทานอาหารมือหนักๆค่ะนอกจากนั้นยังแสดงอาการขมในลำคอ,อเรเเี้ยวและกดไหลย้อนยังส่งผลให้เกิดอาการอื่นๆอีกดังนี้ค่ะเช่นการที่รับประทานอาหารแล้วรู้สึกเหมือนแน่นท้องจุกท้องอาหารไม่ย่อยรวมไปถึงอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยเฉพาะหลังการทานอาหารค่ะ การหายใจลำบากไอที IT, หอบเหนื่อยบางครั้งก็เกิดจกดากกรดไหลย้อนได้เช่นเดียวกันหากมีอาการตามที่เพลียได้เล่ามานะคะแสดงว่าคุณอาจจะกำลังเป็นโรคกดไหลย้อนอยู่ค่ะโรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่ไม่ควรปล่อยไว้เด็ดขาดนะคะเพราะมีความรุนแรงดำเนินมาจากโรคกระเพาะอาหารอักเสบและกรดเกินในทางเดินอาหารค่ะ ทำให้เกิดปัญหาของกดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ดังนั้นที่ถูกวิธีควรที่จะเริ่มจากการปรับพฤติกรรมร่วมกับการรักษาตามแผนการรักษาและใช้ตัวช่วยเสริมจากธรรมชาติในการดูแลปัญหากดไหลย้อนที่ต้นเหตุและปลายเหตุเพื่อไม่ให้ดําเนินไปสู่โรคที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือมะเร็งกระเพาะอาหารและหลอดอาหารค่ะ